ขายรถทำกิน รถใช้งานทำมาค้าขาย เข้าไร่เข้าสวนรถบ้านแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ Nissan BigM BD ยี่สิบห้า เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ฝาแดง รถปี เก้าสิบสอง ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลย รถเครื่องดี คัดซีสวยช่วงล่างดี สีสวยๆ ตามสภาพอายุการใช้งาน แอร์มีลม คอมมีไม่ได้ใส่สายพาน เกวัดน้ำมันเกวัดความร้อนขึ้นปกติ เข้าเกียร์ชิดไม่หลุดไม่หอน เฟืองท้ายไม่ดัง ช่วงล่างแห้งๆ พร้อมขับหนึบๆ ซื้อไปพร้อมบรรทุก พร้อมลุย พร้อมใช้งานได้เลย รถขับดีมาก ทางไกล หนึ่งร้อย บวกสบายๆ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนน้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่ไอไม่พ่นศูนย์ดียางดีสี่เส้น ระบบไฟติดทุกจุดรถสมบูรณ์มาก พร้อมใช้งานสุดๆ หาใช้งานอยู่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คุ้มสุดๆไปเลย ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมน้ำมันขับอย่างเดียว เอกสารครบพร้อมโอนเล่มชุดโอนครบ ภาษีปี หกสิบแปด เจ้าของขาย ห้าหมื่นสี่พัน บาท สนใจติดต่อดูรถได้ที่อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ท่านใดใจร้อนโทรมาครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า เก้า สาม ห้า หก หก มีส่งทุกจังหวัดครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง คลิปหน้ากระผมจะหารถถูกถูกสภาพดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ